สวัสดีค่ะ วันนี้แวะมาทักทายค่ะ แล้วก็จะเอาแบบ สูตรหมักผม สูตรใหม่มาเล่าให้ท่านฟังค่ะว่า เออพอดีใช้ ที่ที่สูตรก่อนที่เราบอกไปค่ะ เป็นที่บอกว่า เอ่อเอาน้ำมันมะพร้าวมาหมักผมเพื่อให้ผมมัน มีเงางามมากขึ้น แล้วก็มีประกาย ก็ประกายสีผมมันเด่นชัดขึ้น แล้วก็เงางามเวลามันโดนแสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทำให้ผมนุ่มที่ว่า ใช้น้ำมันหมัก แล้วก็ใช้น้ำมันมะพร้าวหมัก แล้วก็ เอาไดร์เป่าค่ะ ให้มันซึมเข้าแกนผมอย่างเงี้ยค่ะ พอดีน้องคนที่รู้จักกันที่เขาเขาก็บอกว่าเขาเอาไปลองทำดู แล้วก็ได้ผล ชัดเจนค่ะว่าผมมันเส้นผมมันเงาขึ้นเวลามันโดนแสงแดดนะคะ หรือว่าสีผมมันเด่นชัดขึ้น และทีนี้ ก็เลยอยากเอาอีกสูตรหนึ่งมาให้มาแนะนำให้ดูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า เป็นยังไงบ้างทำแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็จะมีสูตรนี้นะคะ ก็คือสูตรของเราก็จะมีน้ำมันมะพร้าวค่ะ น้ำมันมะพร้าว หรือว่า oil oil นี่ค่ะ baby oil เลย หรือน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ หรือน้ำมันมะกอกก็ได้แล้วแต่ ขอให้มันเป็นเป็น oil นะคะ อะไรก็ได้ อืม แล้วก็อันนี้ของเราใช้โดฟนะคะ ครีมบำรุงเนาะ ของที่นี่ ที่เลือกใช้โดฟเพราะว่าโดฟเหมือนว่ามันมีอนุภาคที่แบบ ซึมเข้าเส้นผมได้ดีอะค่ะ แล้วก็เหมือนโดยปกติบางคนเขาก็บอกว่าใช้โดฟไม่ได้นะ เพราะว่ามัน มันมัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าใช้จริงๆแล้วเราก็ ลดความมันของเส้นผมได้โดยการเวลาเราสระผมนะคะ เราก็ใช้ เบกกิ้งโซดาผสมยาสระผมอะค่ะ สระมันก็จะทำให้หนังศีรษะเราน่ะมันลดความมันได้ ฉะนั้นตัวตัวเบกกิ้งโซดาก็มาเบรกความมันของหนังศีรษะได้ อืม ฉะนั้นใช้ตัวนี้มันจะแบบ แล้วก็เห็นจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ดีก็คือเทซูเม่ เนาะ เทซูเม่ที่เป็นครีมบำรุงอะค่ะ ตัวนั้นใช้ดีมาก แล้วก็กลิ่นหอมติดผมเลยค่ะ อืม แล้วก็จะมาเริ่มการทำเลยเนาะ นี่นะคะ อันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ เราเราใส่ขวดเล็กๆไว้อย่างนี้ เพราะว่าเวลาเดินทางเราก็จะได้เอาไปนวดหน้าล้างเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะง่าย เราจะกำหนดเอานะคะว่าผมเรามากเราน้อยเนาะ เราจะใช้แบบกำหนดไม่ได้ว่าต้องใช้กี่ช้อนชาต่อผมของคนคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเนาะค่ะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเทลงเลยเนาะ อือ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้น่าจะประมาณ สามช้อนชาได้มั้งคะ หรือสองช้อนชาครึ่ง ถ้าคนที่ผมบางนะคะ ก็ลดลงนะคะ อย่าใส่เยอะ ผมหนาๆเหมือนของคนพูดเองก็ใส่ไปเลยค่ะ สัก สามสี่ ช้อนชา บีบลงไปเลยค่ะ ครีมบำรุงนะ คนนะคะ คือเวลาเราผสมกันนะคะ เราคนจนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ มันจะได้แบบ ไม่แบบไม่ให้เหลือน้ำมันมะพร้าวเห็นแบบเป็นหย่อมๆค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยเหมือนเนื้อครีมเลยค่ะ คนไปเลย สูตร สูตรนี้ถือว่าแบบทำให้ผมแบบเห็นผลที่ชัดเจนมากเลยนะคะ ตอน ตอนแรกที่เราบอกสูตรมะพร้าวที่ว่า ใช้น้ำมันมะพร้าวหมักแล้วก็ใช้ไดเป่าเนาะ ก็ว่าดีเลยนะคะ แต่ว่าสูตรนี้ ผม ผมมันจะหนักเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็ เหมือนเรารู้เลยว่าผมเรามีสุขภาพดีขึ้นนะคะ สำหรับคนที่แบบ ทำสีบ่อย ทำยืดผมบ่อย ผมมันจะตายเนาะ มันจะแข็งๆนะคะ แล้วสีผมก็ไม่เป็นเงา ลองใช้สูตรนี้นะคะ อันนี้คนแบบ คนพูดเองนะคะ ผมแย่มากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ผมเส้นใหญ่ แล้วก็แต่ก่อนทั้งยืดทั้ง ทั้งยืดทั้งทำสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คนให้แบบมันเป็นเนื้อเดียม เนื้อครีมเลยค่ะ ใครที่ทำแล้วเห็นผลเป็นยังไงก็แบบ เขียนคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปเราเลยนะคะ เราอยากรู้ว่า คนที่ทำไปแล้ว เขียนมาเล่าให้ฟังได้นะคะ เพราะว่าเราอยากรู้ว่าผลที่ทำออกมาแล้วแตกต่างหรือว่า ไม่แตกต่างกันหรือได้ ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคดูกันไปแล้วนะคะ ว่าวิธีการทำก็คือใช้ออยก็ได้น้ำมันมะพร้าวก็ได้หรือว่าน้ำมันมะกอกก็ได้มะกอกบ้านเรานะคะ ที่เมืองไทยอะค่ะที่ที่มีขายในเซเว่นหรือน้ำมันมะกอกจริงๆก็ได้ค่ะแล้วทีนี้ก็ ผสมกับทรีทเมนต์ที่ท่านมีค่ะขอแต่ว่าเน้นแบบว่าเอาตัวที่มัน ให้ความ เขาเรียกว่าอะไรคะให้ความชุ่มชื้นหรือว่าที่มีแบบให้ความแบบ ให้น้ำหนักกับผมเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะก็เอามาผสมแล้วก็ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอาไป ผสมกันจะเป็นเนื้อดีเนื้อครีมเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวให้ดูนะอันนี้ที่ที่เราผสมเสร็จนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นชัดไหมคะเป็นเนื้อครีมเลยนะคะเป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยอุ้ยแบบนี้เลย อืมทีนี้เราก็เอามาแบ่งผมเป็นช่อนะคะแล้วก็เอามา ลงลงตามช่อของผมแล้วก็เอาลงเสร็จแล้วก็ไดร์เป่าค่ะเป่าเป็นช่อเป็นช่อเนาะให้มันทั่วถึง ไดร์เป่าเป็นช่อให้มันแบบจนเราจับดูแล้วเออมันอุ่นเราก็พอดีนะ เอ่อก็คือมันอุ่นแล้วก็เอา ถุงพลาสติกหรือถุงอะไรก็ได้หรือว่าหมวกคลุมผมก็ได้มาคลุม ก็ทิ้งไว้หรือว่าบางคนไม่มีเวลาก็ไปล้างออกสระผมด้วยแชมพูนะคะเพราะว่ามันจะมันจากน้ำมันมะพร้าวหรือว่าอะไรที่เราผสมลงไปพวกออยล์ที่เราผสมลงไปมันจะมัน ฉะนั้นเราก็ต้องสระผมด้วยแชมพูสักสองสามรอบเราไม่ต้องใช้ ครีมนวดมาผสมแล้วนะคะไม่ต้องมาครีมนวดมา มามานวดแล้วนะคะก็คือเราทำไปแล้วจากที่แบบเป่ามันก็คือเปิดแกน เปิด เขาเรียกว่าอะไรนะคะเปิด เกล็ดของเส้นผมแล้วก็มันซึมเข้าไปแล้วไม่ต้องใช้ครีมนวดก็ได้ทีนี้ ก็ สระสระ ให้มันหายมันนะคะสักสองรอบเนาะหรือว่าบางคนถ้าศีรษะมันจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ใช้เบกกิ้งโซดาเบกลงไป เอ่อก็คือผสมกับแชมพูลงไป สระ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 เนาะให้ให้หนังศีรษะมันไม่มันมากก็สำหรับใครที่แบบ ใช้สักสูตรนี้ใช้ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งใช้สักสองครั้งก็พอค่ะหรือว่าบางคนผม ผมแห้งจริงๆก็สามครั้งต่อเดือนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าของของเราเองจะของเราเองจะทำทุกทุกอาทิตย์ค่ะทุกอาทิตย์ก็คือ ทุกอาทิตย์ก็คือสี่ครั้งต่อเดือนเนาะก็ รู้สึกว่า ผมอะค่ะผมผมผมมันหนักขึ้นค่ะ เออแล้วก็รู้สึกว่าเวลา สีของผมอะค่ะเวลามันโดนแดดมันจะเป็นประกายอะค่ะเป็นประกายของสีผมเพราะว่าแต่แต่นี่ไม่ได้ทำสีมานานแล้วค่ะหลายปีแล้วค่ะแต่ว่ามันดูอย่างนี้จะเป็นสีดำเนาะแต่ถ้าไปดูข้างนอกที่โดนแดดนะคะมันจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ เวลามันเจอแดดอะถ้าคนผมสวยๆจริงๆมันจะเงาและเปล่งประกายมากเลยค่ะคือมันจะเล่นเล่นแสงเนาะมันจะเล่นแสงกับแดดอะไรเงี้ยค่ะ โอเคถ้าใครทำแล้วได้ผลยังไงเขียนมาบอกกันนะนะคะหรือว่า เอ่อคนที่ชมช่องของเราเนาะถ้าใคร อยากเขียนมา พูดคุยกันก็ได้นะคะ เขียนใต้คลิปเลยก็ จะ ดีใจมากเลยที่มีคนเข้ามาคุยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ สิ่งสำคัญเลยคือขอขอบคุณทุก ทุก Subscribe นะที่เข้ามา ตอนนี้มันยังเป็นช่องเล็กๆอยู่เนาะ ก็คือมีคนดูไม่แค่มีคน Subscribe แค่ไม่กี่คน แต่ว่า เราจะเดินไปด้วยกันนะคะ ก็คือ แล้วแนวทางของช่องเราก็จะไม่ได้มาพูด ถึงเรื่องนั้นถึงเรื่องชีวิตประจำวันของที่อยู่โรมาเนียอย่างเดียวหรือว่า ตามท้องไร่ ตามสวนตามอะไรอย่างเดียวเราก็จะมี เห็นข่าวอะไรต่างๆที่มันแบบน่าสนใจ ที่เราอ่านเจอมาเป็นข่าวที่อัปเดตปัจจุบันก็จะเอามาลงมาให้ดูนะคะหรือว่าสูตรอะไรที่มันน่าสนใจเกี่ยวกับหน้าตาผมรูปร่างอะไรเงี้ยก็จะเอามาลงให้ดูเพราะว่า เออ ก็จะเป็นช่องที่แบบ มีสาระผสมชีวิตธรรมดาทั่วๆไปนิดนึงนะคะเราก็จะไม่ได้พูดถึงชีวิตประจำวันเราทุกๆคลิปเนาะเราก็จะเอาคลิปคลิปที่เอ่อเอาคลิปที่เราหาข้อมูลข่าวสารมาเจอมาแบบน่าสนใจก็จะมาลงให้ดู โอเค ขอบคุณทุก Subscribe นะคะ <laughs> ถึงว่าจะน้อยนิดแต่ว่าขอให้เดินไปด้วยกันเนาะก็คือมาเล่าอะไรให้กันฟังทั่วๆไปเนาะไม่ไม่ช่องนี้จะไม่ค่อยอะไรซีเรียสกับเรื่อง รอบตัวนิดนึงเนาะก็เอาแค่สิ่งที่เราเห็นที่เรามีที่เรา เจออยู่มาเล่าให้ฟังถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามเข้ามาได้นะคะก็คือจะพยายามเล่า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 ทุกอย่างที่ที่เล่าได้นะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ